ปีเตอร์แพนก่อนเลยครับ
<sighs> กดดันเลย คือไม่ใช่แค่กดดัน คือ ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ ดีใจมากๆครับ ดีใจมากๆ ขอเสียง ขอเสียง ขอเสียงก่อนได้ไหม ขอเสียงคนที่แบบดู EP 6 แล้วแบบว่าอยากปลดปล่อย อยากปลดปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งนิดนึงก่อนได้ไหมขอนะเร็วพร้อมกันนะ等一下等一下เอานะหนึ่งสองสามว้าว
คุณพี่คิดถึงซีนไหนเนี่ย ทาครีมใช่ไหม พรข้อสอง เอาล่ะ
คุณพี่คนนั้นรู้สึกจะชอบพรข้อสองมากนะฮะ
จริงเหรอ อ่ะ
อ่ะเอาล่ะ
อยากให้
คือครับ <laughs> ครับผม
ฝาก episode ที่เหลือรวมถึงฝากพรข้อ2ด้วยฮะ
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนี่ หรือเปล่า ยังเหรอ ไม่รู้
ยังนะฮะ
ก็จริงๆอยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ EP 1 EP 5 จนถึง EP 5 หรือแม้แต่กระทั่ง Pilot หรือว่าแฟนๆนิยายนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นที่โอ้จริงๆตั้งแต่รู้ว่าผมกับปอแล้วก็นักแสดงทุกคนจะได้มารับซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนาะเราก็ได้เห็นถึง support ที่ดีตั้งแต่วันนั้น อยากจะขอบคุณจริงๆฮะคือไม่รู้ว่าจะมีคำพูดไหนแล้ว นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะครับผมก็เราในฐานะนักแสดง ผมในฐานะนักแสดงหนึ่งคนที่รับบทเป็นธาดาในเรื่องนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่หน่องอาชีอีนะครับผมแล้วก็พี่ป๊อปปี้ครูเอทุกคนนะครับทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้มารับบทเป็นธาดาได้ตกหลุมรักตัวละครธาดา แล้วก็ตัวอามินด้วยนะครับผมแล้วก็คือเราก็จะไปกันต่อครับ อยากไปต่อจนถึง EP 10 เลยนะครับ อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรก็มาพูดคุยกัน ผมขอฝากเป็นภาษาอังกฤษอีกอันนึงได้ไหม
ได้เลยครับ It's okay.
Hi guys. <laughs> Thank you so much for all the support so far. Honestly, words can't explain how much we appreciate all your support. As an actor, having you guys here right now as a witness, and also having you guys here as a friend, as a huge supporter, is means the world to us. The series wouldn't feel the same, wouldn't be the same without all your supports. So thank you from the bottom of our hearts and on behalf of the Reset the Series crew as well. Thank you so much. ขอบคุณมากครับ
เชิญนะครับ
说中文一点好吗？
อ่า
ขอบคุณทุกคนก่อนนะครับ
<coughs> ภาษาไทยก่อน
ก็ ผมว่านี่น่าจะเป็นอีก มีไม่กี่ครั้งเนาะใน การทำงานของผมที่ผมจะได้เข้ามาดูในจอใหญ่อย่างนี้กับทุกคน แล้วก็เรื่องนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ ผมอินกับมันมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่ทางที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ ขอบคุณทีมบอดแคสต์ทีม iQIYI ที่ จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมาให้เราได้พบเจอกัน ขอบคุณทุกเสียงตอบรับที่ทุกคนได้ส่งมาในทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ใครขำ
กำลังซึ้งเลย
ใช่ แต่ว่าขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทุกๆคนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศที่คอยติดตาม แล้วก็ยังไงเพิ่งมาถึงครึ่งทาง ฝากต่ออีกครึ่งทางด้วยนะครับ 中文。谢谢你们，我知道你们有很多都是飞过来这个活动的，对吧？谢谢你们飞过来。见到你们是对我们全部都是很叫什么珍贵的时间，很珍贵的时间，就是想中文好，对不对？没想到，对不对？对，就是想谢谢你们全部从中国飞过来，还是如果你们不在的话，还是在中国看的话，就谢谢你们，谢谢。
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เอาละวันนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆกับงาน Techno Scene ในครั้งนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับขอเสียงปรบมือดังๆกับนักแสดงด้วย ขอขอบคุณนักแสดง ทุกท่านนะครับขอบคุณนักแสดงทุกท่านจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละฮะทุกท่านนะครับตอนนี้ครับเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้นักแสดงทุกท่านนะครับร่วมบันทึกวิดีโอนิดนึงนั่นเองครับครับผมนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับ Reset นะครับการเกิดใหม่ของดวงดาว Love Moment EP 6 Screening นั่นเองนะครับในวันนี้นั่นเองครับผมหวังว่านะฮะในค่ำคืนนี้จะเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ Reset นะฮะการเกิดใหม่ของดวงดาวดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ในเวลานะครับ 22:45 น.บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะครับในวันนี้ครับหมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้า 4 สิงหาคมหรือไม่นั่นเองครับไปฝากทุกคนติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครั
ขอบคุณครั
บ
บขอบคุณนะครับอย่าลืมไปเล่นแฮชแท็กคืนนี้ด้วยนะ
มั่นใจว่าใช่เธอ ไม่ว่ากี่ครั้งที่ฉันได้มาพบเธอจะตกหลุมรักเธอเหมือนเคยแม้เวลาพาเราให้ห่างกันสักวันต้องกลับมาพบเธอ เสี้ยวนาทีที่ฉันได้มองตา